ปัจจุบันนี้เมืองไทยเป็น Medical Hub ที่ทั่วโลกให้ความไว้วางใจ โดยเฉพาะการรักษาที่ต้องอาศัยศิลปะความประณีต อย่างเช่นการปลูกผมที่ต้องอาศัยทั้งความชำนาญและความละเอียดของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่ผ่านมาลูกค้าของเรามีทั้งภายในประเทศและต่างประเทศที่เข้ามารับการรักษากับเรา ทุกคนต่างพึงพอใจกับผลลัพธ์ในการรักษา โดยอัตราการเติบโตของเส้นผมสูงถึง 98% และใช้เวลาเพียง 1 วันหลังจากทำการปลูกผม มาตรฐานการรักษาของเรา นอกจากพยายามที่จะให้ลูกค้าได้ผลลัพธ์อย่างที่คาดหวังแล้ว เรายังเน้นในเรื่องของมาตรฐานการให้บริการ ที่ต้องการให้ลูกค้าสัมผัส Full Experience กับบริการที่ครบวงจร โดยลูกค้าแต่ละเคสจะได้รับการดูแลจากคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และทีมงานที่ใส่ใจอย่างมืออาชีพ พนักงานทุกคนจะได้รับการเทรนอย่างเข้มงวด พร้อมอัปเดตข้อมูลวิจัยอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คนไข้ได้รับการรักษาที่ดีที่สุดในทุกด้าน ทั้งนวัตกรรมและการให้บริการ
พันธสัญญาที่ทางทีมงาน Dr.Orn มีให้กับคนไข้ทุกคนก็คือ เราต้องการเป็นสถาบันดูแลเส้นผมครบวงจรที่เข้าใจปัญหาของคนไข้ พร้อมวางแผนการรักษาด้วยมาตรฐานระดับโลก เราคิดเสมอว่าคนไข้ทุกคนเปรียบเสมือนคนในครอบครัว เราจึงมอบการรักษาการดูแลที่ดีที่สุดให้กับคนไข้เสมอ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือวิสัยทัศน์ในการทำงาน เราบอกกับตัวเองบอกกับทีมงานเสมอว่า โลกไม่เคยหยุดหมุน เราจึงไม่ควรหยุดพัฒนา ด้วยหลักการทำงานนี้เองทำให้เราก้าวสู่ความเป็นผู้นำทางด้านเส้นผมอย่างเต็มตัว
จาก 9 ปีที่ผ่านมากว่า 9,000 เคส ที่ให้เราช่วยดูแลทั้งความรู้ ความชำนาญ เทคโนโลยี และทีมงานที่มากประสบการณ์ทำให้เราก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะของประเทศไทย และเรายังคงก้าวต่อไปเพื่อที่จะเป็นผู้นำ Medical Hair Center ในระดับเอเชีย เพื่อเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดให้กับผู้ที่มีปัญหาด้านเส้นผมและหนังศีรษะให้กับทุกคน
เรื่องของผมครบจบที่ DrOrn Medical Hair Center ค่ะ